มีป่ะ
นี่แหละ
ขาและเท้าทำหน้าที่อย่างไรนะคะ
วิชา ที่
นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ มีใครอยากตั้งคำถามอีกไหมคะ มีใครอยากตั้งคำถามช่วยเพื่อนอีกไหม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
คูเปอร์1/2ค่ะ อะไรนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ มีไหม
มีหน้าที่
อ๋อ ลำไส้มีหน้าที่อย่างไรนะคะ เก่งมากเลยนะคะคุณครูเพิ่มเนาะ
เดียวก็พอแล้วเราจะเขียนกี่ข้อ เขียนกี่ข้ออะไร เราเขียนไม่ได้เราแค่ยกตัวอย่างให้เธอเห็นพวกเดียวก็พอ
นักเรียนมีไมค์หอนด้วยนะคะ
ไม่ยังไงเปลี่ยนแล้ว
โอ้ยอย่างสว่างเลย
你学过的
โอ้ยโทษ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 
เก่งมากเลยครูเปอร์เก่งมากเลยนะคะ คุณครูเขียนแล้วนะคะอันนี้คือเป็นคำถามนะคะ ที่เพื่อนตั้งมา3ข้อนะคะ นักเรียนจะสามารถตั้งได้กี่ข้อก็ได้นะคะ ที่เป็นการตั้งคำถามนะคะ อยากรู้อีกว่าเป็นการตั้งคำถาม เราไม่ต้องตอบนะคะ เราแค่ตั้งคำถามนะคะ เห็นไหมคะว่า ในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะเขาก็จะมีการตั้งคำถามเนาะเขายกตัวอย่างนะคะ ส่วนต่างๆของร่างกายที่อยู่ภายในมีอะไรอีกบ้างนะคะ อันนี้คือคำถามในแบบฝึกหัดที่เขายกตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนไปก่อนนะคะ
ครูบอกว่า
เขียน ด้านล่างนี้เลยก็ได้ เนี่ยลำไส้
คุณครูครับผมเขียนไม่ทัน
อ๋อเขียนไม่ทันตรงไหนครับ
ดูเลย
ข้อไหนครับ
ผมยังอยู่บรรทัดแรกอยู่ครับ
ให้ส
อ๋อไม่เป็นไรครับคุณครูรอได้นะครับ เขียนเลย
ครับผม
เพื่อนๆเราก็รอได้นะคะ
ของเนี่ย
มี
ข้อที่อยากเลยเขียน
ลำไส้มีอะไร ออี
อย่างไร
นี่
อี
พูดถึงว่า หน้าที่ขาที่
เอมี่เขียนเสร็จหรือยังคะเอมี่
หอนออาหนาไม่ถูกนะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล
ที่นอหนู้
วทำไมวันนี้คุณครูไม่เห็นเฟยเฟยเลย
ที่ นอหนู โต
ไม่รู้ค่ะ หนูก็รู้ว่าบ้านเฟยเฟยอยู่ไหน เพราะว่าพรุ่งนี้
อย่างไร
ไม่รู้วันไหนหนูต้องกลับไปบ้าน
อ
กลับไปบ้านหนูรู้ว่าบ้านเฟยอยู่ไหนค่ะ
ที่ด้วย พอ เอกที่ครูก็ลืม
ค่ะ
พอ
เพราะว่าหนูไปบ้านเฟย
สระอี
ทำ การบ้านด้วยค่ะ มีบางวันไปทำการบ้านค่ะ
หายแล้วเนี่ย
เก่งมากค่ะ
หัวใจมีหน้าที่อย่างไร
ทำการบ้านเยอะมากการบ้านเต็มกลับบ้านต้องทำการบ้านอีก
อย
อุ้ยบี
ทำหน่อย
เขาเรียน8:30ว่ะ
ออ่างออ่าง อย่างไรออ่างอยออ่าง
เขียนอะไรเนี่ย เนี่ยอยากรู้ ว่า
อี
ศูนย์
ตั้งคำถาม อยากรู้ อยากรู้อะไรบ้างเลย
หน้าที่35หน้าที่34นะคะนักเรียน ถ้าใครเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะหน้าที่34เวลาที่นักเรียนวาดรูปลงไปแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องระบายสีด้วยนะคะทุกครั้งเลยนะคะหน้าไหนที่มีการวาดรูปลงไปเนี่ยให้นักเรียนระบายสีนะคะนักเรียนให้นักเรียนระบายสีเนาะเนี่ย นี่นะคะคุณครูให้10เต็ม10เลยนะคะ นะเพราะว่านักเรียนสามารถบอกได้นะคะว่า อวัยวะในเนี้ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะนักเรียนอย่าลืมระบายสีนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จหรือยังคะ แอคเสร็จหรือยังครับน้องแอคเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จครับ
นะครับโอเคครับเขียนเลยคุณครูรอได้นะคะ วันนี้ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ ช่วยคุณครูตอบด้วย แล้วก็ช่วยคุณครูตั้งคำถาม เราต้องมีหน้าที่ช่วยกันนะคะ อยู่โรงเรียนคุณครูก็ขึ้นกระดานนะคะ คุณครูก็ถามเด็กๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ต้องเอา ความคิดของนักเรียนนะคะ คุณครูจะต้องถามนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ
สีอะไร หมดแล้ว
แล้วคุณครูให้ระบายดี
พี่บอก จืด งงง
ที่อ่านว่าอะไร เนี่ยที่หนูเขียนเนี่ย
เล็บหนูมันก็เลย
อ่านว่าอะไร
อืม
เดี๋ยวเวลาคุณครู
ลบ
เราเขียนแล้วเราอ่านเอา
เออไม่ต้องมาพูดตอนนี้ได้ไหม ก็เรียนอยู่ จะมาบ่นอะไรตอนนี้วะ
ได้ ดี แต่ต้องหาเก้าอี้สูงกว่านี้หน่อย
คุณครูค่ะ
ค่ะ
แล้วพอดีเป็นผู้ปกครองน้องฟัดเฟื่องพอดีวันนี้ไม่สะดวกคือหลังเรียนแล้วคุณครูส่งนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะให้น้องนั่งดูน้องอาจจะไม่ทันนะคะตอนนี้พอดีว่าติดงานศพที่ญาติที่บ้านนะคะก็เลยน้องนั่งเรียนคนเดียวค่ะ
อ๋อน้องน้องทำถึงข้อไหนแล้วคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะพอดีเมื่อกี้ไม่ได้เข้ามาดูอะค่ะให้น้องอยู่ คุณครูอีกทีได้ไหมคะ
อ๋อคุณครูเริ่มพาน้องทำหน้าที่35ค่ะคุณแม่
ค่ะค่ะ
35 36ค่ะตอนนี้น้องทำถึงข้อไหนแล้วคะ
อ๋อ36ทำเสร็จแล้ว
หน้า37ทำเสร็จหรือยังคะ
37ทำเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ ก็ มีแค่นี้ค่ะคุณแม่
อ๋อค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณครูเช่นกันค่ะ
อืม
มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ แอคเสร็จหรือยัง
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
โอเคครับใกล้จะเสร็จแล้วเขียนเลยครับ เก่งมากค่ะทีนี้นะคะนักเรียนเวลาเราเข้ามาเรียนซูมเด็กป.1 น่ารักทุกคนเลยทั้งสองห้องนะคะ นักเรียนเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะนักเรียนเพราะว่านักเรียนทุกคนนะคะ มีพัฒนาการเขียนเนี่ยนักเรียนไม่เท่ากันใช่ไหมคะหรือบางคนอาจจะเข้ามาช้าอย่างนี้นะคะฉะนั้นเราจะต้องมี นักเรียนทุกคนนะคะจะต้องเห็นใจเพื่อนนะคะเข้าใจกันและกันด้วยนะคะ แล้วก็คุณครูก็ขอขอบคุณนะคะผู้ปกครองนะคะนักเรียนผู้ปกครองนะคะที่เอาใจใส่ดูแลนักเรียนนะคะแทนคุณครูอยู่บ้านนะคะคุณครูสอนแล้วก็จะมีผู้ปกครองนะคะคอยพานักเรียนทำนะคะคอยพานักเรียนตั้งคำถามคอยพานักเรียนสะกดคำนะคะแล้วก็เขียนออกมาให้ถูกต้องนะคะอันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองที่ทำแบบต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็แถมยังต้องส่งงานนะคะ ผ่านทางไลน์นะคะของเด็กๆนะคะมาให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูต้องขอบคุณในที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณผู้ปกครองทุกคนด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณ
มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ เขียนเลยค่ะอันนาเขียนเลยอันนายังไม่เสร็จอันนาจะให้คุณครูย้อนไปข้อไหนไหมคะ
อืมของมึงอยู่เลย พ่อออกแล้วนะ ไม่ใช่ออกก่อนดิ
มีใครจะให้คุณครูย้อนไปข้อไหนไหมคะ
เอาใหม่
แป๊บนึงค่ะครู
เอาแล้ว อ่ะ ไม่เข้าแล้วเหรอพ่อ คุณครูครับย้อนไปห้องได้ไหมครับ
เข้าสิ
ครับผมย้อนไปข้อที่5ใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนเนาะเอาข้อ5ให้เพื่อนก่อนค่ะ
ข้อที่สาม
นี่ย้อนแล้วนะคะ
เลยครับย้อนไปให้เพื่อนได้เลยครับ
ครับ เสร็จแล้วต่อไปเพื่อนบอกว่าข้อ5เสร็จแล้วครับต่อไปมีใครจะให้คุณครูย้อนไปข้อไหนอีกคะ แสดงว่านักเรียนเสร็จกันหมดแล้วเนาะ
ยกค่ะ ข้อที่สี่
ค่ะ ข้อที่4นะคะ นี่เลยค่ะข้อที่4 วันนี้นักเรียนน่ารักมากเลยนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ
ก็ เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ มีใครจะให้คุณครูย้อนไปข้อไหนอีกคะ นักเรียนบอกคุณครูได้นะ
ข้อสาม
ข้อ3นะคะ ข้อที่3มีใครเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วไม่ทันไหมคะ บอกคุณครูได้นะคะ
เรียนต่อ
อันนี้ข้อที่3ค่ะ อันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่อยู่ภายนอก แล้วก็ร่างกายที่อยู่
มันเบา
ภายในนะคะ นักเรียนทีนี้นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าร่างกายภายนอกและร่างกายภายในทำหน้าที่อย่างไรใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ยังดังอยู่
แล้วครั้งหน้านะคะนักเรียน วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นักเรียนเราก็จะมาทำกิจกรรมที่ 2.2 นะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นักเรียนมีเรียนวันจันทร์นะคะ วันจันทร์วันอังคารนะคะ แล้วก็วันพฤหัสใช่ไหมคะ วันจันทร์นะคะ นักเรียนจะมาทำแบบฝึกหัดที่หน้า 38 นะคะ 38 แล้วก็ 39 นะ ส่วนวันอังคารนะคะทำหน้าที่ 40 แล้วก็ 41 นะคะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะคนที่ให้คุณครูไปที่ข้อ3นักเรียนเขียนเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ
เสร็จ
อ๋อยังใช่ไหมเขียนได้ลูกเขียนเลย
ไหน แล้วหนูไม่ได้บอก
คนไหนที่เสร็จแล้วไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนออกไปเตรียมตัวที่จะ เรียนในวิชาที่2ได้นะคะ อันนี้คุณครูขอตาม คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่ายังเขียนไม่เสร็จก่อนนะคะ
หน้าไหน ชาที่ข้อที่3หน้าไหน คอยดู36เหรอเขียนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไว้ให้มีสอนนะ
พอเลิกเรียน
หาก่อนไม่รู้ย้ายไปตรงไหนหนักกระเป๋ามาก
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูทำเอง
อ่ะ ไม่เป็นไรถามคุณครูนะ
โอเค
ตอนนี้นะครับ
เสร็จหรือยังมีใครจะให้คุณครูย้อนไปหน้าไหนอีกอันนา
ถามว่า
อันนาข้อที่3เสร็จหรือยังคะ
ค่ะ ไม่เสร็จแล้วค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอันนามีนักเรียนมีข้อไหนที่ยังไม่เสร็จอีกไหมคะ
แต่ว่าถ้าคนเพิ่งมาก็ให้ดู
นักเรียนเปิดดูซิ
หน้า35
ผมยังไม่เสร็จครับ
หน้า 35ค่ะ
ข้อ ที่เท่าไหร่นะคะ
35หน้า35ค่ะ
หน้า35
ว่าให้เขียนหน้า
เสร็จยังลูก
ครูให้ส่งหน้าไหนบอกไหม
ดูน่ะดูนี่ข้อไหนเนี่ยหน้าไหนเนี่ย
ทำไปแล้ว
อันนี้คือข้อ1นะคะนักเรียนข้อ1หน้าที่35ค่ะ
หนึ่งหน้าที่35ใช่ไหม
มีท่านไปแล้วหน้าที่35
หน้าที่35นะคะข้อ1นะคะ เป็นการวงกลมนะคะอวัยวะหรือว่าส่วนของร่างกายที่อยู่ภายนอกนะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ค่ะต่อไป ข้อที่2นะคะส่วนของร่างกายที่อยู่ภายในนะคะก็จะเป็นก็จะมีหัวใจกระดูกปอดสมองกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเลย ต่อไปคุณครูขอย้อนข้อที่3ค่ะใครยังไม่เสร็จไหมคะข้อที่3ข้อที่3เสร็จกันหมดแล้วเนาะ ข้อที่4ค่ะนักเรียน ข้อที่4มีใครยังไม่เสร็จไหมคะเขียนถูกต้องนะคะ
ทำหน้าใช่ไหม เมื่อกี้เริ่มทำหน้า35ใช่ไหม 7 หนูต้องหัดพูดเหมือนเพื่อนคนนี้เขาต้องหัดคิดไวๆคล่อง
อันนาเสร็จหรือยังคะข้อ4
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคทุกคนเสร็จข้อ4แล้วเนาะ
อืม
ข้อที่5ค่ะ ข้อที่5มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
หนู
เขียนเลยอันนาเขียนเลยค่ะข้อที่5
จริงนะ
ข้อที่5อยู่ในหน้าที่37นะคะนักเรียน
นี่แหละ ตื่นมาก็อ่าน
ข้อที่ 5อยู่ในหน้าที่37นะ
แม่ก็เห็นว่าบนนั้นคนตั้งใจฝึกอ่านหนังสือ เพราะว่าเพื่อนก็อ่าน ต้อง ไม่
เรียนทุกคนน่ารักมากเลย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะคุณครูขอไป การตั้งคำถามนะคะ
แล้วก็หัดอ่านเขียน นี่อ่านไม่
การตั้งคำถามนะคะใครยังไม่เสร็จไหมคะเขียนลงไปเลยนะ
บท
เสร็จแล้ว
โอเคแสดงว่าทุกคนเสร็จกันหมดแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ
อาจารย์คะ
ที่ทำหน้าที่ในจุดนี้ได้ดีมากเลยนะคะช่วยคุณครูนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะคุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะมีใครสงสัยอะไรไหมคะเพราะว่าเหลืออีก4นาทีนักเรียนจะได้ไปเรียนในคาบที่2แล้วนะคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะคะวันนี้นะคะคุณครูเห็นหน้านักเรียนก่อน เมื่อไม่มีอะไรแล้วนะคะคุณครูขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนเจอกันใหม่นะคะเจอกันใหม่นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ
บอกให้ส่งบ้านไหมล่ะ เลย
ไปเอาตรงไหน
อ่ะ
แล้ว